ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2067 ประธานพ่อดูข้อมูลอย่างตั้งอกตั้งใจครู่หนึ่ง นักแสดงภาพยนตร์และโทรทัศน์ชื่อดังท่านแรกมีผลงานล้นหลามทักษะการแสดงไร้ที่ติถึงเรียกค่าตัวสูงก็ไม่เป็นปัญหาเพราะประธานพ่อมีเงินเยอะแยะ ท่านที่สองหนุ่มน้อยรูปหล่อที่กำลังมีคนติดตามทักษะการแสดงค่อนข้างตื้นเขินดีที่มีคนติดตามสนับสนุนแค่แฟนคลับของเขาก็อบอุ้มละครกว่าครึ่งเรื่องแล้วแต่มีเรื่องยุ่งยากอยู่สักหน่อยเพราะเขามีทีมกองถ่ายต้องรับผิดชอบดูแลทีมของเขาต้องการตัวแทนแสดง3คนขึ้นไป ท่านที่3มาจากคิวบูเคยถูกปั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้รับความชื่นชอบเป็นพระรองในละครเรื่องนั้น ผลงานที่แสดงให้เห็นฝีมือก็มีแต่เรื่องนั้น ท่านที่4คนนอกวงการไม่ต้องแนะนำอะไรทั้งนั้นเพราะแม้แต่ชื่อกับรูปภาพก็ไม่มี คนนอกวงการหนังเรื่องแรกของบริษัทพวกเรางานชิ้นใหญ่ แต่เธอกลับไปหาคนนอกวงการมา ประธานพ่อมองผู้จัดการใหญ่อย่างไม่เข้าใจคงไม่ใช่ว่าเป็นญาติเธออีกมั้ง ไม่ใช่ครับไม่ใช่ญาติของผมผู้จัดการใหญ่รีบแก้ต่างถึงจะเป็นคนนอกวงการแต่เขาเป็นทหารผมเคยเจอเขา2 ครั้งแล้วไม่รู้ทำไม มักรู้สึกว่าเขาเหมาะกับบทอยู่เหวินเซียวมากเลยทีเดียวอย่างกับบทนี้มีเพื่อเขาโดยเฉพาะเลย ชื่ออะไรเธอก็ไม่รู้ แล้วจะเอามาเป็นพระเอกได้ยังไง รู้ชื่อแซ่สิครับแซ่เจิ้นเพื่อนผมแนะนำให้ผมรู้จักผมไปตามกับเพื่อนผมด้วยเขาสนิทกับคุณเจิ้นมาก ในเมื่อเป็นทหารแล้วจะออกมาถ่ายหนังได้ยังไง ถามดูก่อนสิครับ ถ้าได้ก็นัดมาเจอกันเอาไว้คุณเห็นเขาแล้วต้องรู้สึกว่าเหมาะมากแน่ๆประธานพ่อขี้เกียจจะพูดกับเขาเพียงไล่ไปแบบชืดๆคุณไปเจอเขาก่อนเถอะเจอแล้วค่อยว่ากัน ผู้จัดการใหญ่มีเส้นสายกว้างขวางมีเพื่อนทุกคนทุกแห่งและตามที่เขาบอกเพื่อนทุกคนล้วนยินดีที่จะช่วยเขา ตามคาดหลังจากที่ใช้ทั้งไม้แข็งไม้อ่อนสารพัดแล้ว ในที่สุดก็นัดคุณเจิ้นออกมาพบจนได้เขาโทรศัพท์หาประธานพ่อทันทีให้อีกฝ่ายมาพบสักหน่อย ทีแรกประธานพ่อไม่อยากไปเพราะเขาตัดสินใจจะเลือกคนแรกในรายชื่อคนที่เคยเล่นมาทั้งภาพยนตร์และโทรทัศน์แถมเจรจากับเขาเป็นการส่วนตัวแล้วด้วยรู้สึกเหมาะสมที่สุดแต่เขาเป็นเฒ่าแก่ที่มีมารยาทกับวิญญูชนเคารพผู้มีการศึกษารู้จักเคารพผู้อยู่ใต้บัญชาหลังจากโพล่งด้วยอารมณ์หงุดหงิดออกไปแล้ว ก็ยังมาถึงร้านกาแฟที่นัดหมาย พอเห็นคุณเจิ้นท่านนี้ประธานพ่อก็ตาค้างไปทันทีกำหมัดคิดจะทุบลงไปที่ศีรษะของผู้จัดการใหญ่ แต่เขาไม่กล้าตีคนต่อหน้าคุณเจิ้นท่านนี้จริงๆคุณเจิ้นยังดีแต่คุณผู้หญิงเจิ้นท่านนั้นที่อยู่ข้างๆเขานี่สิค่อนข้างน่ากลัว ผู้จัดการใหญ่ลุกขึ้นยืนแนะนำทันทีคุณเจิ้นคุณผู้หญิงเจิ้น ท่านนี้คือท่านประธานที่ผมบอกกับพวกคุณครับท่านประธาน ท่านนี้คือคุณเจิ้นส่วนน้องสาวคนสวยที่อยู่ด้านข้างท่านนี้คือพี่สาวของคุณเจิ้นครับ ประธานพ่อเลิกคิ้วเสี่ยวเม่ยเธอชื่อเจิ้นลี่เสี่ยวเม่ยเสี่ยวเม่ยหมายถึงน้องสาว เจิ้นลี่ ประธานพ่อเพิ่งอ้าปากทำการสนทนาให้สมบูรณ์เจิ้นลี่ก็ใช้สายตาเย็นชาดูดันมองมา ประธานพ่อพลันเปลี่ยนคำพูดเก่งจริงๆทั้งสองท่านมีบุคลิกไม่ธรรมดาเลย แค่เห็นก็รู้สึกว่าเหมาะกับบทของพวกเรามาก ท่านประธานเชิญนั่งครับเจิ้นลี่เอ่ยปากนั่งพิงพนักเก้าอี้อย่างผ่อนคลายมีความเคร่งขรึมในแบบที่สามารถวิจารณ์ประเทศชาติได้ แต่เขากลับรู้สึกว่าเจิ้นรุยนั้นหาได้ยากเจิ้นรุยเหมือนได้ส่วนดีของพ่อกับแม่ของเขารวมกันนิดๆฉลาดกล้าหาญแต่กลับไม่มีแผนการล้ำลึกและความมุทะลุดุดัน เจิ้นรุยยิ้มน้อยๆท่านประธานสวัสดีครับกับบทผมไม่มีอะไรจะเสนอนะเขียนดีมาก ประธานพ่อร้องโอดโอยอยู่ในใจอย่าเชียวนะเจิ้นรุยยังดีเจิ้นลี่นี่สิถ้าเจิ้นลี่มาที่สถานที่ถ่ายทำเรื่องทั้งหมดก็จะถูกเธอควบคุม ไม่เคยเห็นว่ามีใครสามารถควบคุมเธอได้หวังจริงๆว่าต่อไปเธอจะหาแฟนหนุ่มวางอำนาจสั่งสอนเธอให้หนัก สตันแมนผู้จัดการใหญ่โบกมือทันทีไม่ได้ต้องเป็นนักแสดงนำถ้าคุณไม่เป็นนักแสดงนำคนที่เป็นนักแสดงนำของพวกเราคงมีตัวแสดงแทนของตัวเองแน่ เขาคิดไว้แล้วถ้าคุณเจิ้นไม่ร่วมแสดงเขาก็จะเลือกพระเอกที่มีคนติดตามคนนั้นกระแสนิยมคือสิ่งสำคัญ พระเอกที่มีคนติดตามท่านนั้นมีทีมของตัวเองน่ากลัวว่าเขาก็จะกำหนดแม้แต่ตัวแสดงแทนเองด้วยอีกอย่างรูปร่างคุณเจิ้นท่านนี้กำยำบึกบึนไม่เข้ากับหนุ่มน้อยคนนั้นเลย อีกอย่างเขาอัญเชิญประธานพ่อมาเป็นเกียรติถึงนี่ถ้ามาแค่เพื่อเลือกตัวแสดงแทนเขาที่เป็นผู้จัดการใหญ่ก็จะดูไม่เอาไหนเกินไปแม้แต่เรื่องเล็กๆก็ยังจัดการเองไม่ได้ เขาเพิ่งพูดจบเจิ้นลี่ก็เปิดปากตามนี้นะคะเจิ้นรุยจะเป็นสตันแมนของพระเอกและฉันก็จะเป็นสตันวูแมนของนางเอกเซ็นสัญญาพรุ่งนี้ตอนนี้ฉันยังมีธุระขอตัวก่อน พูดจบก็ก้มหน้ากับประธานพ่อเล็กน้อย จากนั้นก็ลุกขึ้นแล้วจากไป ประธานพ่อมองส่งเธอด้วยสายตาปลื้มใจมากเจิ้นลี่ยังมีมารยาทกับเขามาก แต่ผู้จัดการใหญ่กลับงงงันทำไมถึงเอาตามนี้แล้วล่ะแค่ตัวแสดงแทนก็วางมาดขนาดนี้เลยเหรอ คุณเจิ้นน้องสาวคุณตัดสินใจอย่างนี้ไหม ศิลปะป้องกันตัวของจีนเทควันโดมวยไทยคาราเต้เธอไร้เทียมทาน ผู้จัดการใหญ่ชะงักยิ้มพูดยินดีครับยินดีถึงที่สุดครับ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2068 หลังจากประธานพ่อและผู้จัดการใหญ่กลับไปก็ปรึกษากันเรื่องพระเอก ผู้จัดการใหญ่ตอนนี้ในวงการดำเนินงานอย่างนี้ทั้งนั้นมีคนติดตามถึงมีเรื่องพูด ถึงรักษาระดับความดังเอาไว้ได้ท่านว่านางเอกของเราก็ไม่มีชื่อเสียงแล้วถ้าพระเอกยังไม่เป็นที่สนใจอีกจะดำเนินงานยากเอานะครับ ประธานโพเธอเป็นมืออาชีพ เธอพูดถูก ผู้จัดการใหญ่ครับกระทั่งว่าเรื่องนี้พวกเรายังไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงด้วย การปั่นกระแสพวกเขามีทีมของตัวเองแค่ช่องทางการประกาศออกไปพวกเขาก็จะขึ้นอันดับเทรนด์ทั้งเดือนหัวข้ออะไรก็มีมาไม่หยุดรักษาระดับความดังได้ ประธานโพกเธอพูดถูก ผู้จัดการใหญ่อีกอย่างนะครับ ด้านราคาพวกเรายังต้องเจรจาอีกหน่อย ตอนนี้ตลาดนิ่ง พวกเขาก็รู้ดีว่าตอนนี้มีแค่ไม่กี่บริษัทที่ให้ราคาตามที่พวกเขาเรียกมาได้ พวกเราให้สัก8ส่วนก็ไม่เลวแล้ว ประธานโพกเธอพูดถูกมืออาชีพ ผู้จัดการใหญ่ผมคาดคะเน30 ล้านก็ได้แล้วถ้าคุณไม่มีข้อคิดเห็นพวกเราก็เซ็นสัญญาวันพรุ่งนี้เป็นยังไงครับ ประธานโพกไม่มีข้อคิดเห็นพรุ่งนี้เธอนัดอาจารย์หูมา พวกเราจะปรึกษาลงมติรายละเอียดความร่วมมือ ไม่ใช่ครับผู้จัดการใหญ่หัวเราะเอ่ยไม่ใช่อาจารย์หูคืออาจารย์หยาง อาจารย์หูหยางเอาตามนี้ ไม่ใช่ครับคืออาจารย์หยางไม่ใช่อาจารย์หูหูหยางหูหยางอย่างหลังครับประธานพวกคุณฟังให้ดีครับ ฟังดีแล้ว ก็คืออาจารย์หู ผู้จัดการใหญ่เฮ้อทีหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดไปตั้งเยอะแยะคุณไม่ได้ฟังเลยเหรอครับ ประธานพ่อมองเขาอย่างประหลาดใจฟังแล้วยังชมเธออยู่เลยเธอไม่ได้ยินฉันชมเหรอ ผู้จัดการใหญ่มองเขาด้วยความรันทดอึดอัดนั่นคุณชมผมเหรอครับคุณทำอย่างขอไปทีกับผมต่างหาก เธอนี่มันจริงๆเลยชมเธอแบบจริงใจจากใจจริงเธอก็ยังไม่เชื่อได้ พวกเรามาเอาให้เคลียร์เมื่อกี้เธอพูดว่าหูหยางหยางใช่ไหมฉันบอกว่าเลือกอาจารย์หยางแต่เธอบอกว่าเลือกอาจารย์หูแต่ฉันจะเอาอาจารย์หยางให้ได้ เธอก็จะเอาอาจารย์หูให้ได้แล้วเธอยังพยายามเกลี้ยกล่อมฉันบอกว่าต้องเลือกอาจารย์หูใช่ไหม ผู้จัดการใหญ่มึนเล็กน้อยใช่ครับ ผมบอกว่าต้องเป็นอาจารย์หูไงแต่คุณกลับจะเอาอาจารย์หยางผมจะวิเคราะห์กับคุณสักหน่อยว่าทำไมต้องเลือกอาจารย์หู ประธานพ่อตบบ่าของเขาพูดไม่ต้องวิเคราะห์แล้วเอาตามเธอแล้วกันตามที่เธอบอกเลือกอาจารย์หู ผู้จัดการใหญ่สีหน้าผ่อนคลายประธานพ่อคุณเห็นด้วยก็ดีครับ เขาหมุนตัวออกไปวางแผนว่าจะเรียกคนมาร่างหนังสือสัญญาอย่างเบิกบานใจแต่พอเดินไปถึงปากประตูกลับรู้สึกท้าแม่งแม่งเอ๊ะไม่ใช่สิ ผมบอกว่าจะเอาอาจารย์หยางมาตลอดนี่ อาจารย์หูเป็นคุณที่พูดต่างหาก ประธานพ่อหน้าตึงทันทีเมื่อกี้บอกว่าจะเอาอาจารย์หู เธอเป็นคนพูดใช่ไหม ใช่ครับ งั้นฉันเห็นด้วยแล้ว เธอก็ดีใจมากใช่ไหม ใช่ครับไม่ผิด แล้วเธอยังจะพูดมากอะไร เอาแต่พูดเรื่องไร้สาระไม่จบสักที ถ้าเธอทำงานตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ไม่ไหวงั้นฉันก็จะ กล่าวจบก็เพ่นแนบไปทันที บริษัทดีๆของเขาทำจนเหมือนอย่างกับละครเวทีงานวัดนี่ถ่ายทำออกมาแล้วไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงถ้าทำให้หลานชายดังระเบิดในตูมเดียวไม่ได้เขาที่เป็นผู้ใหญ่ก็เป็นแบบไม่ผ่านมาตรฐานแล้ว ประธานพ่อดีใจเนื้อเต้น อีกอย่างสาเหตุที่เขาต้องเดินบนเส้นทางนี้ยังต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ข้อตกลงนั้น หน้าขันเขาพ่อตีวีอยู่ในยุทธภพมานานหลายปีขนาดนี้เคยทำการค้าใหญ่โตมากมายจะให้เขาติดบัญชีได้อย่างไรต่อให้เป็นเจ้าฟ้านายคนก็ไม่ได้ ถึงเขาจะสนใจแต่เรื่องเงินทองแต่เนื้อแท้แล้วยังรู้สึกต้อยต่ำในฐานะคนชั้นรากหญ้าของตัวเองที่สุดถ้าได้รับการยอมรับจากราชสำนักฐานะก็จะเปลี่ยนเป็นไม่เหมือนเดิม ในใจเขาฮ่องเต้มีอำนาจบารมีเสมอ แน่นอนเมื่อก่อนก็เคยพบฮ่องเต้และฮองเฮาเหมือนกันสนทนาอย่างมีความสุขมากแต่ตอนนั้นกลับไม่เหมือนตอนนี้เพราะเขาหวังจะได้รับการยอมรับกิจการจากฮ่องเต้ การที่ฮ่องเต้และฮองเฮาะมาร่วมงานพิธีเปิดกล้องในตอนนี้นั่นก็คือการยอมรับและคาดหวังกับกิจการของเขา ล่าช้ามาหลายสิบปีเขายังต้องการการยอมรับจากฮ่องเต้แคว้นที่เขาอยู่เป็นอย่างมาก เป่ยถัง วันหยุดปีละครั้งที่หาได้ยากของอยู่เหวินเฮาในที่สุดก็วางกำหนดการได้สักที แต่โซฟูบอกว่าวันหยุดของเขาเคยหยุดไปแล้วจะรั้งตัวเขาไว้ดีที่รัชทายาทออกตัวในยามคับขันเขาบอกว่าต่อไปหากเสด็จพ่อหยุดเขาจะดูแลแคว้นเอง โซฟูเหลิงเห็นว่ารัชทายาทมีคุณธรรมหนักแน่นเช่นนี้จึงไม่พูดอะไรอีกหันตัวลอบดีใจบัดนี้รัชทายาทควรศึกษางานในราชสำนักแล้วก่อนหน้านี้พูดกับเจ้าห้าตั้งหลายหนแต่เจ้าห้าบอกว่าให้เด็กฝึกฝนอีกหน่อยให้เขามีช่วงเวลาที่ไม่มีภาระอีก2 ปีเพราะต่อไปต้องลำบากเช่นเดียวกับเขา แต่เวลานี้รัชทายาทเอ่ยปากเองว่าจะดูแลงานบ้านเมืองเช่นนั้นเจ้าห้าก็ไม่มีอะไรต้องพูดอีก เจ้าห้าย่อมรู้ซึ้งในความคิดชั่วร้ายของโซฟูแต่ทำอย่างไรได้เขามีบุตรชายหลายคนจะสนใจคนนี้ละเลยอีกคนไม่ได้ ภาพยนตร์ใหญ่ที่บุตรชายทำเตรียมจะเริ่มแล้วแถมยังเล่าเรื่องของเป่ยถังด้วยอย่างไรเขาก็ต้องไปร่วมพิธีด้วยตนเองให้ได้ เก็บสัมภาระร่วมกับเจ้าหยวนพาสามใหญ่ออกเดินทางกลับบ้านมารดา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ